พี่ค่อม
ฮะ
ดารารับเชิญวันนี้ใคร
โอ้ยนี่ไปเชิญมาแล้ววันนี้เป็นพระเอกด้วย
พระเอกนี่เขามาเหรอ
มา
รายการตลกเอาพระเอกมาเลยเหรอ
พระเอกดังของ Exact เลย
ใบมาเลยใบมา
นี่ชื่อเขา
ตะเบะ
เฮ้ยคุณตะเบะมาวันนี้
ตะเบะเอ็กแซก
พี่ตั้งแต่ผมดูละครไอ้แสกผมไม่เคยเจอดาราคนนี้เลย
ดาราใหม่นะพี่บอยเขาชอบปั้น เอาว่าใบมา
ตะเบะ
ใครบังบัง
ไม่ให้บัง ง่ายๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
จีบจีบ
ทีนี้เกออกมาแล้วอย่างเงี้ย
หยุดแล้วนะหยุดพอ ไอ้ละนาด
กูใบไม่ถูกเลยอะไรมันเนี่ยจำไม่ได้ไงเนี่ย
ไอ้เรื่องการใบ้ไม่มีใครเกิน อ่ะใบ้มา
ปัง
กระป๋อง
พี่ป้อง
แกงส้ม
นวัด
โซดา
ป้องนวัด
ตุ้ม
มึงจะเล่นกูอีกนานเท่าไหร่ พี่ป้องนวัดไง
มึงก็บอกเลยป้องนวัดป้องนวัด
ใบ้อยู่ได้
3 รอบแล้ว
แล้วรายการนี้เคยดูไหมรายการอะไรรายการอะไร
ตลกหกฉาก
แต่ละฉากเดี๋ยวจะไปโชว์รูมมั่งไป
ผมดูผมสงสัยมากเลยครับ
เรื่องอะไรครับ
ไอ้พวกมุกสาลี่สุพรรณ
อะไร
นี่คือมุกมาดูจริงๆหรือจริง
ๆมันเป็นการแสดง
เอาจะสอนมุกตลกอะไรพี่ป้องเขา
ครับผม
อยากจะสอนเลยนะสิ่งสำคัญเนี่ยในการเล่นตลกนะ
เป็นไง
คือจังหวะในการช็อต
พี่ดูช็อตยังไงช็อตพี่ดูช็อต
หายกระตัว
หัวก็ตาย
อย่างนี้เป็นไง
ไม่ได้
ยังไงถึงได้
ขัดจังหวะคือยังช้าเกินไป
เหรอ
คือจังหวะอย่างเงี้ยตกท้องช้างนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่
ตกท้องช้าง
มันต้องช็อตยังไงวะ
อะไรฮะ
มันช็อตยังไง
อย่างเช่นอ่ะพี่นุ้ส่งมา
เมื่อเย็นมือเปื้อนเอามือไปล้างยังเอาสบู่ถือมือ
สบู่ถูหมูเฮ้ย สบู่ถูผ้าเฮ้ย ต้องมีท่าอย่างเงี้ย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 เดี๋ยวลองฝึกดูฮะ
เอาไหนขอฮ่า
เดี๋ยวผมปูให้แล้วกัน
ไว้พจน์เพชรพืชอะไร
เมื่อวันก่อนไปอาบน้ำมา
ครับ
เอาสบู่ไปถือมือ นะเนี่ยมันติดกล้ามอยู่เห็นไหมเนี่ย
ผมมากกว่านี้คอกู
ไม่ได้ไม่ได้มีกล้ามติดกล้ามอยู่ไม่ได้พี่
นี่ดีกว่า
ไม่ต้องไปดักดานอยู่ที่เดิมเวลาช็อตพอดักดานที่เดิมทำแบบเดิมๆมันจะไม่ดี
จะไปซ้ำคนอื่น
เปลี่ยนไปเรื่อยการช็อต
ดาราที่เราชอบต้องนเวศ ต้องนวุฒิ ต้องนแวะต้องนวุ้ยต้องนแป๊บต้องนเก็บต้องนปุ๊ด
บ้า เนี่ยเนี้ยอะไรแบบเนี้ย
ได้ไหม
เปลี่ยนไปลองดู
ให้พี่ป้องลองทำให้พี่ป้องลองทำ
ไว้พบไปตะเพิด ไว้พบตะเพิด ไว้พบพี่ตะเพิด ไว้พบพี่ตะเพิดไว้พบพี่ตะเพิด
เหมือนเดิมเลย เปลี่ยนบ้างดิ
ไว้พัดสิพิก ไว้ซิจุนพับ ไว้พัดไปถึง ไว้จุนคิด ไว้พัดไปตะพด ไว้พบไปตะพัด